ผมบ่ได้เว้าเล่นเด้พี่น้อง ซ้อมพี่น้องเบิ่งนะครับ สดๆครับพี่น้องครับ เนี่ย นี่ครับพี่น้องครับสูตรที่ผมสิใส่ก็มีห้ำ แล้วก็กาแฟครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมใส่เป็นอาหารปลาดุกเล็กครับพี่น้องครับ อาหารปลาดุกเล็กผสมเข้ากันเลยครับมื้อนี้เป็นสูตรเร่งด่วนครับพี่น้องครับ อันดับแรกผมสิใส่อาหารปลาดุกลงไปครับพี่น้องครับ บ่ใส่หลายครับผมใส่สูตรผสมกาแฟแล้วก็ ห้ำลงไปครับพี่น้องครับห้ำนี่สิหลายกว่าหัวอาหารเลยครับคันเทียบก็คือ 0.5 ต่อ 1 ครับพี่น้องครับ หลังจากนั้นก็กาแฟครับพี่น้องครับผมใส่กาแฟซองที่ได้เพิ่มความหอมเข้าไปครับพี่น้องครับ นี่สีเข้าไปเลยครับ2ซองครับพี่น้องครับ หอมนะครับเวลาส่งเข้ากันครับ มื้อนี้เป็นสูตรเร่งด่วนครับเวลาโยนลงน้ำ พวกห้ำมันสิแตกออกเลยครับพี่น้องครับ จังใดพี่น้องก็ไปลองใส่เบิ่งครับพี่น้องครับผมว่าสูตรนี้มันโอเคสำหรับผมครับแล้วก็ กุ้งค่อนข้างที่เข้าดีครับพี่น้องครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องครับวิธีการผสมเหยื่อจังใดครับพี่น้องก็ไปลองใส่เบิ่งเด้อครับ เอาหลังจากผสมแล้วครับพี่น้องครับเอาก็ไปห่อใส่ผ้าแหล่เลย ห่อใส่ผ้าแหล่นี่ผมสิใส่ก้อนหินเข้าไปนำเด้อครับพี่น้องครับใส่ก้อนหินเข้าไปนำเพื่อสิให้เหยื่อมันจมครับ ถ้าเกิดว่าเหยื่อมันบ่จมเวลาเราโยนลงก็เราก็สามารถที่สิบีบได้ครับพี่น้องครับบีบให้เหยื่อมันเข้ากันกับน้ำให้มันจมลงก้นมุ้งครับ พยายามอย่าให้เหยื่อมันฟูข้างบนครับ เพราะว่าสูตรนี้ผมมัดแล้วครับผมสิโยนเข้าในมุ้งเลยครับสิบ่ผูกใส่โครงมุ้งครับ โอเคครับพี่น้องครับไปรับชมกันในตอนต่อไปครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ สวยแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้เฮามีสูตรใหม่มาลงครับผมเฮ็ดเหี้ยให้พี่น้องเบิ่งแล้วเด้อครับ มื้อนี้เฮ็ดแบบแห้งมาครับพี่น้องครับให้มันแตกออกเลยเวลาโยนลงนี่แบบนี้ อย่างผมคือใส่ถังมาติ ผมผสมห้ำมาคันบ่ใส่ถังมานี่ มันเหี่ยวออกเบิดครับเวลาโยนลงน้ำแล้วก็ห้ำมันแตกออกเลยครับ อันนี้สูตรเร่งด่วนครับพี่น้องครับเร่งด่วนแห้งมื้อนี้ เฮาสิมาลองเบิ่งจัก 2-3 ชั่วโมงพอ ว่ามันสิเข้าดีบ่ แบบนี้เลยผมใส่มาแบบนี้เลยใส่ผ้าเขียวใส่ผ้าเหลืองเฮาผ้าแยง มัดมาเลย นะครับนี่หลังแรกลงไกลๆนี้เลยครับ
โอเค
ไปครับพี่น้องครับหลังต่อไปใกล้ๆกัน นี่ครับอีกหลังนึงลงนี่ครับพี่น้องครับ โอ้น้ำอุ่นอยู่เราจะไปหาน้ำผงอยู่ มื้อนี้มาลงหาหลังครับพี่น้องครับหาหลังลองเบิ่งใกล้ๆกันเลยลงใกล้ๆกัน ก็มื้อนี้ผมผสมกาแฟมาครับพี่น้องครับ มาถาเบิ่งว่ากุ้งสิได้กินบ่ หาลุ้นนำกันครับพี่น้องครับ แต่เวลาพี่น้องใส่เด้อครับ บีบน้ำบีบให้มันเข้าน้ำมันสิจมลงบีบให้มันเข้าน้ำบัดนี้ก็ ปล่อยลงคันเฮาบ่บีบให้มันเข้าน้ำนี่มันฟูขึ้นเลยฟูขึ้นหลังมุ้งเลยพี่น้อง เดี๋ยวอีกสองหลังเนี่ยเดี๋ยวผมสิไปไล่บีบให้เมื่อกี้รู้สึกว่าสิฟูแต่ผมลองบีบเบิ่งแล้วมันจมอยู่ครับพี่น้องครับ เอาหลังสุดท้ายครับ โอเคครับพี่น้องครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอีสานบ้านติดซีนำเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวยังไงผมสิไปลงใน Facebook แฟนเพจนำครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องไป ติดตามรับชมนำในแฟนเพจครับ Facebook แฟนเพจช่องอีสานบ้านติดซีกันครับพี่น้องครับ มื้อนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นนำกันอีกประมาณ3ชั่วโมงครับว่าผมสิมานบ่ผมสิได้กุ้งไปกินบ่มื้อนี้โอเคครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับ โอเคครับพี่น้องครับหลังจากดักกุ้งแล้วผมแวะ มาเข้าร้านกาแฟพอดีผ่านทางมาเห็นครับร้านเพิ่นสวยงามครับมากินกาแฟก่อนครับ กินกาแฟแล้วก็ไปนอนพักจักหน่อยจัก 2-3 ชั่วโมงครับ แล้วก็หลังจากนั้นเฮาก็จั่งสิไปยามกุ้งกันครับพี่น้องครับบรรยากาศดีมากๆเลยครับในร้านเพิ่นครับ ไปเด้อ โอเคครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ฮอด3 ชั่วโมงครับผ่านไปแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน เมื่อเช้าผม ใส่ไปนี่ครับหาหลังทั้งเบิดหาหลังครับพี่น้องครับใส่ ผสมกาแฟไป มาลุ้นไปนำกันครับพี่น้องครับว่ามันสิหมานบ่ผมยังมั่นใจว่าสิหมานบ่มื้อนี้มาสวยมาสายยังน้อยครับพี่น้องครับ ฝนตกลงมาหันมืดตื้อๆเหรอยังมาหัน5 โมงเลยครับพี่น้องครับ4 โมงกว่าๆยังมาหัน5 โมงอยู่นี่มืดตึบแล้วมาลุ้นหลังแรกครับ ครับพี่น้องครับเบิ่งใกล้ๆครับเบิ่งใกล้ๆเบิ่งว่าสิได้บ่สูตรนี้สิ ประสบผลสำเร็จบ่ นี่ ป๊าดพี่น้อง อืด นั่นครับพี่น้องครับเบิ่ง ผมบ่ได้เว้าเล่นเด้พี่น้อง หลังเดียวครับ แน่นเปี้ยเลย เฮียยังอยู่หน่อยหนึ่งครับพี่น้องครับ สุดยอด หลังแรกหมานครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาลุ้นต่อไป นี่ใกล้ๆกันนี่ครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันว่าสิหมานบ่เบิ่ง ใกล้ๆเบิ่งอีกเที่ยนึงครับพี่น้องครับ อันนี้ ถ้าลางคนถามเนาะครับเนาะ เจ้าไปซื้อกุ้งมาใส่ในมุ้งบ่ ผมสิบอกให้เด้อพี่น้อง ผมไม่ลงทุนมานั่นครับพี่น้องครับผมถ่ายคลิปแล้วถ่ายคลิปก็ ใช้เวลาหลาย เติบครับพี่น้องครับแล้วก็เดินทางมาไทยอีก ผมสิซื้อกุ้งมาใส่มุ้งเป็นไปบ่ได้ครับพี่น้องครับนี่ครับนี่เหยื่อสดๆเลย คือยังตอนผมเห็นเบิ่งผมมัดแล้วผมก็โยนใส่เลยนี่ครับ เอา เดี๋ยวผมเอานี่ออกเลย ล้างไปพร้อมเลยมันจังสะอาด เรียกล่าง ซ้อมพี่น้องเบิ่งครับ สดๆครับพี่น้อง เนี่ย อัศจรรย์เลยครับพี่น้องครับกุ้งสดๆเลย4 ชั่วโมงครับพี่น้องครับ หลังต่อไปครับพี่น้องครับหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮา ยังได้กับฝากพี่น้องเขามารับชมเลยครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับ โอ้น้ำขึ้นแห้ง ฝนตกข้าวเดียวน้ำขึ้นพี่น้อง หลังนี้ก็ใส่ได้อยู่ครับพี่น้องครับ น้ำขึ้นฝนตก น้ำขึ้นฝนตก เดี๋ยวเนี่ยผมจะออกเลยผมจะล่าง ผมสิมาเก็บออก
เอาปลาออกเนี่ย
ปลาบ่เอาครับพี่น้องครับ
ปลานิลหน่อย
ปลานิลหน่อย
นั่นปลาหมอคางดำพร้อม ก็ดู นิดหน่อยบ่
แม่นปลานิลหน่อย
เออ
นั่น สดๆครับพี่น้องครับ มันหมานไปครับชมหลังต่อไปครับพี่น้องครับลุ้นไปนำกัน ปลาบูคือเก่า หลังนี้ก็พอได้อยู่ครับพี่น้องครับ ปลาบูเขา มีอยู่มีอยู่ ปลาบูครับพี่น้องครับ งามๆครับพี่น้องครับ ตื้มกันไป ไปครับ ตามหลังผ่านไปนะ น้ำขึ้นแห้งครับพี่น้องครับฝนตกไม่เดียวกันโอ้ การเปลี่ยนเสียงกับเปลี่ยน ครับเป็นยังไง หลังนี้กับพ่อหน่อยครับพี่น้องครับหลังนี้กับพ่อหน่อย ใสๆงามๆครับพี่น้องครับ มัน ครับพี่น้องครับ ใสๆงาม ไปครับลัง รุ่นหลังสุดท้ายบัด ใสๆงามครับพี่น้องครับ แน่นๆครับพี่น้องครับแน่นๆ ถือว่าโอเคครับพี่น้องครับคือเขาบ่ได้ใช้เวลาโดนครับพี่น้องครับ เวลาแป๊บเดียว3 ชั่วโมง เวลา3-4 ชั่วโมงครับพี่น้องครับ เขาใส่ กาแฟเข้าไปน้ำครับพี่น้องครับมันได้ความหอม มันหอมคล้ายๆกับข้าวคั่วนะครับพี่น้องครับ แต่ว่ามันหอมโดนอันนี้หอมแห้ง เด้อ ตัวกุ้งครับพี่น้องครับ สุดยอดครับพี่น้องครับ มีหมานอยู่ แน่นๆครับพี่น้องครับจังไดฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้อง ไปรับชมอยู่ Facebook นำครับพี่น้องครับจังไดก็อย่าถิ่มอย่าปากันครับ วันหยุดจังไดเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับมาดักกุ้งหาอยู่หากินวันหยุดครับพอได้ก้อยใส่บักกวาก พอได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องแล้วก็เป็นแนวทางให้พี่น้องหาอยู่หากินครับวิธีการเฮ็ดเหยื่อผมก็เฮ็ดให้เบิ่งตั้งต้นคลิปแล้วครับพี่น้องครับ จังไดก็ไปปรับใส่กันเอาครับมื้อนี้ ผมลาไปก่อนครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่ง ผมสิรวบรวมว่ามันได้หน่อยได้หลายปานใดครับ โอเคสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ